สวัสดีค่ะอยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ ตอนนี้กำลังมารวมตัวกันค่ะ จากหลาย ที่นะคะ มารวมกันอยู่จุดนี้ แต่วุ้นไม่รู้ว่าตรงที่เขารวมจุดจริง ๆ แล้วอยู่ตรงไหนนะคะ แต่ว่าเขามาตั้งขบวนอยู่ตรงนี้แล้ว รถเยอะมากเลยค่ะ แต่วุ้นจะพาไปดูรถหล่อม้าขาว คันนี้ใช่ไหมม้าขาว
ใช่แล้ว
ไปดูซิใครขับใช่น้องนนท์หรือเปล่า
ดัมซิ่งดินด่วนก็ต้องเป็นน้องนนท์อยู่แล้ว
แต่น้องนุ่นนะขับรถกระบะมานะ
ใช่น้องนนท์มาข้างหลัง
โอ้
ยังมาไม่หยุดครับ ยังมาเรื่อยๆครับ
เยอะมากเลยค่ะ เฉพาะ อยู่จอมพระก็13 คันแล้ว อยู่ปราสาทอีกยังไม่รู้เลย
วันนี้มาขาวเอาอะไร
ว่ากี่คัน ถ้าวุ้นจำไม่ผิดนะ ตกใจหมดเลย
ในรถดำคันนี้
ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยววุ้นจะพาดู นู่นค่ะขบวน นู่น
วน เดี๋ยวนี้ถ่ายรูปหน่อยแล้ว
มาเจอน้องนุ่นพอดีเลยค่ะ น้องนุ่นกับน้องนนท์ โอ้ วันนี้เขามาเป็นคู่ค่ะ โอ้ใส่เสื้อคู่ด้วย น่ารักมากเลย
โอ้โห
วันนี้เขาใส่เสื้อคู่ด้วย ได้ลูกคู่แล้ว
เจอแล้วครับน้องนนท์ครับผม
<laughs>
น้องนนท์กับน้องนุ่น คู่นี้น่ารักไม่หยุดเลย
ทำให้ FC เนี่ยลุ้นไปตามๆกันเลยค่ะ คู่นี้เขาน่ารักมาก
น้องนนท์เอาอะไรมาครับวันนี้
ปูนครับ
เอาปูนไปขึ้นไว้ตั้งแต่เมื่อวานใช่ไหม
ครับแล้วก็ฝนตกก็รีบ
อ๋อเห็นอยู่
เกือบไม่ทันครับ
ได้ดูไลฟ์สดอยู่เมื่อวานเนี่ย เป็นห้าแล้วก็ถ่ายระยะนี้
ฝนตกก็ได้ล้างรถเลยครับ
มากี่คันวันนี้
มาจากบ้านกรวด
3 คัน มาคนเดียวเลยนะ
นี่เหลือพ่อ น้องมะนาว
อ๋อ เสียตินมาแล้ว เสียตินสุดหล่อมาแล้ว
นี่ก็จะเป็นเสียง สวัสดีค่ะ
เสียตินจอมปวดมาแล้วครับ นี่เบากว่า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเสียติน
มาเจอเสียตินค่ะ
ผมเมื่อกี้ผมจำเสียตินไม่ได้เพราะเสียตินหล่อที่จำได้เพราะว่า
ผ้าขาวม้า
มี เห็นอยู่บอก ฮะเห็นอยู่บอกเห็นลงรถมาเอ้ยใครวะพอเห็นผ้ากำมาปุ๊บรู้เลยว่าเป็น
อ๋ ว่าไงครับคนสวย ว่าไงครับ
เจอกันอีกแล้วเจอกัน
สบายดี
คนสวยเจอ
อีกแล้ว
วันนี้มาแบบไม่ค่อย
กันอีกแล้ว วันนี้ทำไมแต่งตัวเรียบร้อยจังเลยอ่ะ
สบาย เรียบร้อยไหมคะ
ฮะ
วันนี้มาทำบุญเนาะ
อ๋อวันนี้มาทำบุญ
ว่าจะใส่เกงขาดมากลัวเขาไม่ให้ขึ้นรถด้วย
ขึ้นทำไมจะไม่ให้ขึ้น
วันนี้เสียงเขาไม่ค่อยดีเดี๋ยวจะพาไปฉีดยาอยู่เย็น
วันนี้ไม่สบาย
ว่าจะฉีดเองแหละแต่ว่าเขาไม่ยอมให้ฉีด
นี่นะ
ต้องให้หมอฉีด
เสียตีเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ขับรถหกล้อแล้วเนาะ ไม่ขับรถหกล้อแล้วเดี๋ยวนี้
หกล้อจอดไม่ได้ตั้งหลักเลยเอารถเก๋งมาวันนี้
โอ้อะเดี๋ยวนี้ก็ขับแต่รถเก๋งเนี่ย
ขับอยู่
ฮะ
ขับอยู่มันมาไกลเนาะวุ้นอยู่บ้านไกลเนาะ
บอก โอ้เด็กกี้เนี่ยเห็นมาแต่รถหกล้อรถกี้
แล้วเสียตีนเอารถอะไรมา
ไปตรงไหนก็จำได้ครับ
ฝั่งนี้เซลฟี่ครับผม
เอียงข้างก่อน
ตินมาเนี่ยครับ
มาจากลำดวนครับลำดวน
เราส่งดูเลยเหรอส่งดูเหรอ อ๋อโอ้มีดีลำดวนกันนี่แหละครับ
เยอะมากเลยวันนี้
แถวนี้บ้านเกิดครับบ้านเกิดแถวนี้นี่พี่น้องอยู่ในบ้านนี้เต็มเลย
บ้านเกิดเสียตินนะ
ฮะ
บ้านเสียตินเกิดบ้านนี้บอก
แม่อยู่วันจะรวยตรงนี้
อ๋อใกล้ๆกัน
ใช่แต่เนี่ยพี่น้องอยู่นี่แหละ
ตอนนี้ก็ พบปะสร้างสรรค์กันค่ะ
น้องเขาอยู่นี่ตั้งสองคน
บ้านเสียอันอยู่นี่บอก
ระหว่างที่ไม่ได้เจอกันนานก็มีคุยกันอะไรกัน
ใช่
เข้าไปซอยไหนครับ
บ้างเนาะ กับ <coughs> ยูทูบเบอร์หลายๆท่านนะคะ
ถึงว่าเขาบอกว่านัดกันที่ถนน24
ใช่ก็เนี่ย
เขา มาเจอว่าหกล้อพอดีก็เลยตามมา
อ้าวเสียนุไปไหนนะไอ้นุเราไปหยัง เสียนุไปหยัง
แล้วเดี๋ยวโมโหกัน โอเคครับผมเดี๋ยวผมปิดเท่านี้ก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับตอนขบวนเคลื่อน
ฮะ
ต้องปล่อย FC มาดันแน่
สวัสดีครับ
ดูดิ
เลย
เขาบอกว่า2,000จะไปขึ้นรถคันนี้เนาะ
มันมีคืนบ่อยู่นี่
ก็เลยไล่มานี่หมดเลย
บ่มีเลยเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งอ่ะ
มีบ่
มีอะไรโซได้
แม่นบ่
เออ
เฮ้ยลำ
ยัง
สวัสดีครับ
ให้จอดหน้ามาสั่น
ตอนนี้
โอ้สายหลอน
ออก
สายหลอน
การจะไปช่วยได้บอก บอกนะว่าจะไป
อันนี้ไม่ได้ไปช่วยนะเขาบอกว่ารถเจาะบาดาลนะ
ใคร
นะ
โอ้เสียตีจะฆ่าผมแล้ว
<laughs>
ไม่ใช่หรอไม่ได้มา
เอาเดี๋ยวไปดูช่องสามทุ่มเด้อ ไป
เลี้ยงลูก
น้ำจริงไง
ไม่ คนดูเยอะเลยเหรอ
มันหยุดมาตรงนั้นไม่มีคลื่นเลยหมุนติ้วติ้ว
โอเคค่ะ ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก มาดู เขากำลังตั้งขบวนกันค่ะ ไงมาติดตามกันต่อคลิปหน้านะคะวุ้นเส้นสายมันสวัสดีค่ะ